เงินฝากปลอดภาษีรับดอกเบี้ยแบบเต็มๆจากธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยนะครับให้ดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับสำหรับการฝากรายเดือนนะครับครบ สามสิบหก เดือนนะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง หนึ่งพัน บาทแล้วก็สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทและรับดอกเบี้ยเมื่อฝากครบกำหนดฝากด้วยยอดเงินเท่ากับยอดเงินที่เปิดบัญชีทุกๆเดือนแค่นี้คุณก็ได้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีไปเลย แถมย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่เสียภาษีด้วยนะ รับเต็มๆไม่เสียภาษีไปดูรายละเอียดกัน ฝากรายเดือนอย่างที่บอกนะครับแคมเปญนี้มันแบ่งออกเป็น สามสิบหก เดือนกับ ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ สามสิบหก เดือนจะให้อัตราดอกเบี้ย สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ยี่สิบสี่ เดือนให้อัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเปิดขั้นต่ำ สามสิบหก เดือนเปิดกับ ยี่สิบสี่ เดือนเปิดขั้นต่ำเท่ากันคือ หนึ่งพัน บาทสูงสุดนะครับ สำหรับ สามสิบหก เดือน เปิด บัญชีนะครับสูงสุดได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทแล้วก็ฝากเท่ากับที่เราเปิดบัญชีนี่แหละทุกๆเดือนไปจนครบ สามสิบหก เดือนสำหรับ ยี่สิบสี่ เดือนนะครับสูงสุดได้ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทฝากเท่าที่เราเปิดบัญชีนะครับไปทุกๆเดือนเลย บัญชีปลอดภาษีนะครับเป็นบัญชีเงินฝากที่กระตุ้นการส่งเสริมวินัยในการออมให้กับลูกค้ารายย่อยนะครับที่มีเงินก้อนง่ายๆเพียงฝากเงินด้วยยอดเท่ากันทุกเดือนนะครับตลอดระยะเวลา ยี่สิบสี่ เดือนหรือ สามสิบหก เดือนแล้วแต่คุณจะเลือกนะพร้อมรับดอกเบี้ยเต็มๆนะครับเมื่อครบระยะเวลาการฝากไม่เสียภาษีด้วยนะสิทธิประโยชน์แบบจุใจนะครับพร้อมจุดเด่นนะที่คุณต้องมองก็คือ หนึ่ง ได้รับการยกเว้นภาษีดอกเบี้ยเงินฝากตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากร สอง รับดอกเบี้ยสูงสุดในอัตราคงที่นะครับ fixed rate ตลอดระยะเวลาฝาก ยี่สิบสี่ เดือนแล้วก็ สามสิบหก เดือน สาม จัดสรรนะครับเงินออมได้อย่างเหมาะสมนะครับสะสมเงินออมสม่ำเสมอในจำนวนเท่าๆกันทุกเดือนขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทก็สามารถที่จะออมเงินได้นะครับ สี่ นะเป็นการฝากสะดวกฟรีค่าธรรมเนียมนะครับที่ไปรษณีย์ไทยกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย แห่งก็สามารถฝากได้นะครับ ห้า สามารถสมัครบริการแจ้งรายการเคลื่อนไหวทางบัญชีผ่านอีเมลฟรีค่าธรรมเนียมด้วยนะ เงื่อนไขนะครับเงื่อนไขง่ายๆเลยสำหรับบุคคลธรรมดาสามารถเปิดบัญชีปลอดภาษีเพียงหนึ่งบัญชีต่อหนึ่งท่านนะครับ Tax Free นะ ยี่สิบสี่ เดือนจำนวนฝากตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง Tax Free ยี่สิบสี่ เดือนจำนวนเงินฝากตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทโดยทำการฝากรายเดือนเท่าๆกันนะครับทุกเดือนสำหรับเท่ากับยอดเปิดบัญชีครั้งแรกนะยอดเงินฝากรวมเมื่อครบกำหนดต้องไม่เกิน หกแสน บาท Tax Free สามสิบหก เดือนนะครับจำนวนยอดเงินฝาก หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทโดยทำการฝากรายเดือนเท่าๆกันทุกเดือนโดยจำนวนเท่ากับ การเปิดบัญชีนะครับครั้งแรกและยอดเงินฝากรวมต้องไม่เกิน หกแสน บาท อัตราดอกเบี้ยนะครับเป็นคงที่ตลอดระยะเวลาการฝากนะ ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดตามระยะเวลาการฝาก เพราะนั้น ไม่ต้องลุ้นว่าคุณจะ อัตราดอกเบี้ยเป็นแบบขั้นบันไดไม่ต้องลุ้นนะครับ อัตราดอกเบี้ยคงที่เลย ตั้งแต่บาทแรกก็ได้ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แต่เขาเขามีขั้นต่ำนะ ขั้นต่ำ หนึ่งพัน การจ่ายดอกเบี้ยธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบการฝากเท่านั้นนะครับ แล้วก็การปิดบัญชีที่มีระยะเวลาการฝากไม่เกิน สาม เดือนจะไม่รับดอกเบี้ยนะ ไม่ได้รับดอกเบี้ยเลย การปิดบัญชีที่ระยะเวลาการฝากตั้งแต่ สาม เดือนขึ้นไป ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ ออมทรัพย์ตามประกาศของธนาคารตามที่ แจ้งระยะเวลาที่ฝากไว้จริงและหักภาษี นะครับ หักดอกเบี้ยเงินฝากด้วย กรณีมีการฝาก ขาดฝากไม่เกิน สอง ครั้งนะครับ ทั้งติดต่อหรือไม่ติดต่อแล้วนำฝากต่อจนครบ ยี่สิบสี่ งวดหรือ สามสิบหก งวดตามระยะเวลาการฝากที่เลือกไว้ตั้งแต่แรก ก็ไม่ถือว่าลูกค้าผิดเงื่อนไขนะ ก็ได้อัตราดอกเบี้ยตามปกตินะครับ กรณีมีการขาดฝากเกินกว่า สอง ครั้งหรือทั้งติดต่อหรือไม่ติดต่อก็ตามนะ และนำเงินฝากจนครบ ยี่สิบสี่ งวด หรือ สามสิบหก งวดตามระยะการฝากลูกค้าจะได้อัตราดอกเบี้ยนะครับ เงินฝากปลอดภาษีและหักภาษี ดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ เพราะนั้น ต้องสำรวจตัวเองดีๆนะ อัตราดอกเบี้ยเงินฝากปลอดภาษีเป็นไปตามประกาศอัตราดอกเบี้ยของธนาคาร เพราะนั้นสำรวจดีๆนะว่าเหมาะกับเราหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดไม่เหมาะเราก็ไม่ควรจะฝากแต่แรกนะ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาเปล่าๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้อัตราดอกเบี้ยตามที่เราคาดการไว้ เอกสารประกอบการเปิดบัญชีบุคคลธรรมดา บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะครับ หมายเหตุนะครับ หนึ่ง อัตราดอกเบี้ยเงินฝาก อัตราค่าธรรมเนียมและบริการอื่นๆ เป็นไปตามประกาศและระเบียบที่ธนาคารกำหนด สอง ค่าธรรมเนียมต่างๆ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามประกาศธนาคาร สาม เงินฝากที่รับความคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากตามจำนวนที่กำหนดไว้ตามกฎหมาย นะครับ ประกาศธนาคารนะ ประกาศนิดหนึ่งนะครับ ก่อนจบกัน การเปลี่ยนแปลงวันจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์นะครับ จ่ายดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์นะครับ ปีละสองครั้งในวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนมิถุนายนและธันวาคมนะครับ ของทุกๆปีนะ เพราะนั้นหมดกังวลเรื่องนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยนะครับ สามารถติดต่อสอบถามธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อย ศูนย์ สอง หก เก้า เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่ นะครับ หรือกดไลค์กด Subscribe นะครับ ทางเราไว้นะ เดี๋ยวผมก็จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารมาเล่าให้ฟังนะครับ ฝากกดไลค์หน่อยนะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับหุ้นกู้แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆบัญชีเงินฝากต่างๆนะครับแคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับได้ที่ channel นี้เลยนะครับฝากกดไลค์หน่อยมีคลิปมากมายนะครับที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับที่ผมจะนำมาเล่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับหุ้นกู้นะครับเงินฝากต่างๆนะครับรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ลองดูนะมีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับแยกเอาไว้ด้วยสามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลยแล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับคอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ในปีนี้ก็จะมีแคมมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมา เรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้วก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับรวมรวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราเราท่านๆนะครับก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ